สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำ quest Debut ของ Prapor กันครับ รายละเอียดของ quest นี้เขาจะให้คุณกำจัด scav ห้าตัวที่ map ใดก็ได้ และหาปืนลูกซอง เอ็ม พี หนึ่งสามสาม มาส่ง Prapor ทั้งหมด สอง กระบอกครับ หากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำให้ใช้ map guide ของ Wiki หรือ Map Genie เพื่อง่ายต่อการเล่นครับ ปืนลูกซอง เอ็ม พี หนึ่งสามสาม ที่ Prapor ต้องการใน quest นี้ไม่จำเป็นต้องมีสถานะ Found in Raid นะครับ คุณสามารถซื้อหรือแลกที่ Jaeger Level หนึ่ง หรือหาจาก scav ที่คุณกำจัดได้ตามแผนที่ต่างๆ scav จะอยู่ตามจุดต่างๆในแผนที่ที่คุณเลือกเล่น ผมจะยกตัวอย่างมาสองแผนที่ คือป่าวูดและคัสตอมครับ ที่ป่าวูดจะมี scav อยู่ตามจุดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ และที่คัสตอมครับ ก่อนที่คุณจะไปหาของใน raid ผมรบกวนกดติดตามช่องในแพลตฟอร์มต่างๆ กดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอ quest ต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน quest อื่นๆ สวัสดีครับ